สวัสดีครับ สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กับคอลัมน์คนปลายซอย ของคุณเปลวสีเงินในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับ วันนี้คุณเปลวก็นำเอาเรื่องของสงกรานต์เนี่ยมาบอกกล่าวกันนะครับ ใช้หัวข้อว่าอย่างนี้ครับ สงกรานต์ตัวตนคนไทย เริ่มต้นอย่างนี้ครับ สิบสาม เมษายนของทุกปีเนี่ยนะครับ มันก็คือวันสงกรานต์ คำถามคือว่าสงกรานต์เนี่ยคืออะไร สงกรานต์ก็คือเอกลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีเถลิงศกใหม่ของไทยที่บ่งบอกตัวตนความเป็นไทยแบบอย่างรากลึก แข็งแรงแล้วก็เข้มแข็ง คนทั่วโลกเนี่ยนะครับเขาก็รู้จักนะครับ เขารู้จักเขาเข้าใจประเทศไทยและคนไทยนะครับว่าร่ำรวยกว่าทุกประเทศในโลกผ่านสงกรานต์คำที่ว่านี้แหละครับ ทีนี้คำว่าร่ำรวยเนี่ย มันหมายถึงการรวยน้ำใจ หมายถึงการรวยความสุข รวยความรัก รวยรอยยิ้มที่มีให้ต่อกันนะครับ บริสุทธิ์ หวาน ฉ่ำเย็นผ่านสายน้ำที่รินไหลจากใจ รสใจผ่านมือต่อกันและกันนั่นเองนะครับ แต่ละปีเนี่ยครับคุณเปรบอกว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วก็ต่างภาษาเนี่ยเดินทางมารื่นเริงสงกรานต์กันมากมายเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ครับ จะเห็นได้ว่าสนามบินสุวรรณภูมิของเราเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางแห่งความร่ำรวยเงินทองเพิ่มขึ้นอีกแขนงหนึ่ง เพราะอะไรครับ เพราะว่าสายการบินในภูมิภาคที่เขาจะบินไปยุโรปเนี่ยจำเป็นจะต้องบินมาเปลี่ยนถ่ายผู้โดยสารให้กับการบินไทยนำไปสู่จุดหมายปลายทางนั่นเองนะครับ ก็เป็นเพราะว่าการวางตำแหน่งประเทศที่เหมาะสมของไทยเราในสถานการณ์ของยูเครนกับรัสเซียนั่นเอง คืออย่างนี้ครับ เมื่อช่วงต้นเมษาเนี่ยนะครับ รัสเซียเขาประกาศเปิดเส้นทางการบินให้กับประเทศที่เป็นมิตรของเขาเนี่ย ห้าสิบสอง ประเทศสามารถที่จะบินผ่านน่านฟ้าของเขาได้นะครับ ก็จะลองไล่เรียงให้ดูนะครับ มีดังต่อไปนี้ครับ อัลจีเรีย อาร์เจนตินา อัฟกานิสถาน บาเรน บอสเนีย และเฮอร์ซิโกวีนา บอตสวานา บราซิล เวเนซุเอลา เวียดนาม ฮ่องกง อียิปต์ ซิมบับเว อิสราเอล อินเดีย อินโดนีเซีย จอร์แดน อิรัก เคนยา จีน เกาหลีเหนือ คอสตาริกา คูเวต เลบานอน เลโซโท มอริเชียส มาดากัสการ์ มาเลเซีย มาลดีฟ โมร็อกโก โมซัมบิก มอลโดวา มองโกเลีย เมียนมา นามิเบีย โอมาน ปากีสถาน เปรู ซาอุดิอาระเบีย เซเชล เซอร์เบีย ซีเรีย แทนซาเนีย ตูนิเซีย ตุรกี อุรุกวัย ฟิจิ ฟิลิปปินส์ ศรีลังกา เอธิโอเปีย แอฟริกาใต้ เจเมกา และประเทศไทย นี่แหละครับ มันก็เป็นผลจากการที่ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ เป็นหนึ่งใน ห้าสิบสอง ประเทศที่เป็นมิตรของรัสเซียเขานั่นเองนะครับ เมื่อช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีโพสต์อยู่โพสต์หนึ่งแล้วก็แชร์กันต่อๆไปมากมายเหลือเกินผมขอ ยกตัวอย่างตามที่คุณวรวรรณธาราภูมิเนี่ยเขานำมาแชร์เอาไว้กันแล้วกันนะครับเนื้อหาว่าอย่างนี้ครับ คนที่โพสต์คือวรวรรณธาราภูมินะครับ แล้วก็ มีหัวข้อต่อมาบอกว่าอดีตกัปตันการบินไทยเขียนถึงรัฐบาลและการบินไทยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ ส้มหล่นที่ไทยแลนด์นะครับโอกาสในการฟื้นฟูการบินไทยเนี่ยมาถึงแล้วนะครับจากการที่รัฐบาลรัสเซียเขาประกาศให้ประเทศที่เป็นมิตรห้าสิบสองประเทศสามารถบินผ่านน่านฟ้ารัสเซียได้เมื่อคืนนี้ จะส่งผลให้ประเทศที่ไม่เป็นมิตรครับไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียญี่ปุ่นสิงคโปร์แล้วก็เยอะแยะไปหมดเนี่ย มีต้นทุนการบินที่ต้องบินอ้อมไปยุโรปเพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อยเนี่ยนะครับ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันเนื่องจากว่าประเทศไทยเราในฐานะชาติที่เป็นมิตรนะครับกลับได้รับอนุญาตให้บินผ่านน่านฟ้ารัสเซียได้ตามปกติเพราะฉะนั้นนี่จะส่งผลให้ข้อหนึ่ง สายการบินแควนตัสของออสเตรเลียจะต้องบินมาลงสุดปลายทางที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อลำเลียงผู้โดยสารจากสายการบินแควนตัสที่ต้องเดินทางไปยุโรปมาขึ้นเครื่องของการบินไทย ข้อสองครับ สายการบิน Japan Airlines ของญี่ปุ่นก็ต้องบินมาลงสุดปลายทางที่สนามบินสุวรรณภูมิเหมือนกันนะครับเพื่อลำเลียงผู้โดยสารจากสายการบิน Japan Airlines ที่ต้องการเดินทางไปยุโรปเนี่ยมาขึ้นเครื่องของการบินไทย ข้อสามครับ สายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ของสิงคโปร์ก็ต้องบินมาลงสุดปลายทางที่สนามบินสุวรรณภูมิเหมือนกันนะครับเพื่อลำเลียงผู้โดยสารจากสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ที่ต้องการเดินทางไปยุโรปเนี่ยมาขึ้นเครื่องของการบินไทยแทน และก็ข้อสี่นะครับ สายการบินแอร์นิวซีแลนด์ของประเทศนิวซีแลนด์นี่ก็ต้องบินมาลงสุดปลายทางที่สนามบินสุวรรณภูมิเหมือนกันเพื่อ ลำเลียงผู้โดยสารจากสายการบินแอร์นิวซีแลนด์ที่ต้องการเดินทางไปยุโรปเนี่ยมาขึ้นเครื่องของการบินไทยที่สนามบินสุวรรณภูมิ ห้าครับสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ของมาเลเซียนี่ก็ต้องบินมาลงสุดสายปลายทางที่สนามบินสุวรรณภูมิเหมือนกันนะครับเพื่อลำเลียงผู้โดยสารจากสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ที่ต้องการจะเดินทางไปยุโรปมาขึ้นเครื่องของการบินไทยที่สนามบินสุวรรณภูมิเช่นกัน นี่แหละครับอดีตกัปตันก็เลยอยากจะฝากรัฐบาล ฝากรัฐบาลฝากการบินไทยบอกว่าทำดีๆนะครับอย่าไปสะดุดขาตัวเองล้มอีกนะครับแล้วก็ฝากถึงกัปตันทุกๆท่านของเครื่องบินโดยสารทุกๆรุ่นให้ฟิต ร่างกายให้ดีๆเพราะว่างานนี้เจองานหนักแน่นอนครับกัปตันบางท่านเนี่ยอาจจะต้องบินสิบหกชั่วโมงต่อเนื่องกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นฝากไปถึงรัฐบาลช่วยดูแลแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้รวดเร็วกระชับฉับไว อย่าให้มีอะไรสะดุดได้นะครับงานนี้ในการบินไทยกลับมาเกิดใหม่แล้วนะครับ เขียนโดยอดีตกัปตันที่รักการบินไทยมากที่สุดนะครับนี่เป็นการลงชื่อของเขา เอาละครับไหนๆก็คุยเรื่องนี้กันแล้วเนี่ยเอาอย่างนี้เอาที่ท่านผู้รู้เนี่ย มาเล่าสู่กันฟังให้จบครบเครื่องกันไปเลยเป็นไงครับบรรยากาศสงกรานต์ชื่นบานใจแบบนี้ก็งดเรื่องการเมืองที่มันรกหัวใจกันไปสักระยะหนึ่งนะครับจะได้เป็นมงคลชีวิตกว่า ท่านว่าจริงไหมครับ คุณเปลวตั้งคำถามแบบนี้นะครับ แล้วคุณเปลวก็ไปหยิบยกเอาบทความของอาจารย์สมเกียรติโอสถสภาที่มีการโพสต์เรื่องนี้เอาไว้นานแล้วนะครับคุณเปลวบอกว่าท่านอัปเดตทันสมัยและก็ใหม่เสมอเป็นประจำนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโพสต์ที่ท่านอัปเดตเอาไว้ ใช้ชื่อว่าสมเกียรติโอสถสภา เนื้อหาใจความเป็นอย่างนี้ครับ ก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยนะครับต่างชาติเขามองไทยอย่างไรประเทศที่ทำรายได้จากการท่องเที่ยวอันดับสี่ของโลกเราคือ world class นะครับ ข่าวที่บอกว่ากรุงเทพแซงลอนดอนขึ้นเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยเป็นข่าวที่ดังมากๆนะครับสำนักข่าวทั่วโลกเขานำเอาไปเผยแพร่โฆษณาให้ประเทศไทยแบบฟรีๆทุกภาษากันเลยทีเดียวนี่แหละครับ คือโมเมนตัมที่จะนำคนเนี่ยมาประเทศไทยอีกมหาศาลเลยทีเดียว ข่าวออกทั้งสื่อหลักออกทั้ง Facebook ออกทั้ง Twitter ออกทั้ง ไลน์ และก็กระหน่ำด้วยรูปเซลฟี่ของคนที่มา ข่าวดีเนี่ย เป็นข่าวที่ทำเงินให้ประเทศเยอะมากมันเป็นโมเมนตัม ทีนี้มาดูคอมเมนต์ของคนย่านอาเซียนกันบ้างนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วหรือว่า developed country จากสิ่งที่พวกเขาเห็นเทียบกับประเทศในยุโรปแล้วก็ในเอเชียด้วยกัน มีอะไรบ้างล่ะครับทั้ง บี ที เอส ทั้งรถใต้ดินทั้งรถไฟฟ้ารถเมล์สนามบินโรงแรมห้างสรรพสินค้าร้านอาหารผู้คน อาคารสำนักงานไฮเวย์รถทัวร์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยโรงเรียนช้อปปิ้งมอลล์แหล่งท่องเที่ยวสวนสัตว์สวนสาธารณะแท็กซี่ส้วมบริษัทธนาคาร เรียกว่าความเป็นอยู่ของผู้คนก็ตามศิลปะวัฒนธรรมการใช้ชีวิตของผู้คนโทรทัศน์โรงหนังหนังสือพิมพ์ เฟซบุ๊ก กีฬา ทางเดินเท้าระบบไอทีความปลอดภัยศาสนาแม่น้ำทิวทัศน์ทะเลภูเขาโรงงานระบบขนส่งสินค้าการก่อสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดศักดิ์สิทธิ์แม้แต่ความสามารถในการจัดประชุม เรื่องที่คุยกันในที่ประชุมก็มีสาระดีนะครับทั้งของราชการของเอกชนองค์การระหว่างประเทศความหรูหราของประเทศไทยอาหารไทยความเท่ความเนียบ หลายหน่วยราชการเนี่ยของต่างประเทศเขาก็มาดูงานกันนะครับชุดใหญ่ในร่วมสามสิบคนด้วยกันแยกกันไปดูเลยทุกภาคทุกจังหวัดทึ่งมากๆเขาบอกว่าประเทศไทยดูดีกว่ามาเลเซียเยอะ เขาเห็นแม่ค้าแผงลอยขับรถขนของมาวางขายกันแทบทุกเจ้าก็ตกใจกันบอกว่าเอ๊ะเมืองไทยเรามีแบรนด์ทั้งแบรนด์ไทยและแบรนด์นอกและบอกว่าคนไทยหน้าตาดีครับนิสัยดีมีความสะอาด พวกผู้หญิงเนี่ยก็บอกว่าส้วมของไทยเนี่ยดีที่สุดในโลกครับเข้าห้างแล้วมีห้องผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ไม่มีตีกันระหว่างขาวกับดำด้วยนะครับปลอดภัยมากครับ และมีความตลกฮาๆกันเยอะต่างชาติพูดถึงไทยแบบนี้ครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มาก็จะกลับมาใหม่ มีคนอิจฉาเยอะนะครับ มาดูบ่อยมากแล้วก็จะเอาไปวางแผนท่องเที่ยวประเทศของตนเองมาบ่อยจนติดใจจนบอกว่ายอม ยอมแล้วครับยอมประเทศไทยแล้วครับไม่แข่งด้วยแล้วแล้วก็ขนครอบครัวมากันทุกปี <laughs> อ๋อเขาบอกว่า ถ้าจะสร้างการท่องเที่ยวเนี่ยมันต้องมีเบสิกบีเหมือนประเทศไทยคืออะไรครับคือมีไฟฟ้าดีมีน้ำดี มีถนนดีมีเงินลงทุนมีธนาคารดีทำอาหารได้หลากหลาย ถนนหนทางดีมีทางเดินเท้ามีท่อระบายน้ำมีห้างระดับโลกมีที่พักดี มียามีหมอเวลาเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาก็มีประกันชีวิตมีอุบัติเหตุมีรถหลากหลายมีสนามบินมากมีศิลปะ ต้องมีวิศวะที่ดีสถาปัตย์ดีประปาดีคนเก่งเมืองไทยเนี่ยเยอะนะครับเขาถึงยอมแพ้กัน ต่างประเทศเนี่ยเขาพยายามอย่างมากทีเดียวครับในการที่จะฟังว่าคนไทยเนี่ยคิดอะไรบ่นอะไรเราบ่นแล้วทำนี่ครับ ตอนนี้โตเกียวก็ตามกัวลาลัมเปอร์ก็ตามสิงคโปร์ก็ตามฮ่องกงก็ตามเนี่ยกลายเป็นสนามบินลำเลียงเป็นสาขาเป็นทางผ่านหรือเป็น feeder ส่งคนมาให้ประเทศไทยกันแล้วนะครับเราคือประเทศ world class ชาวโลกเนี่ยเขาโหวตกันเองนะครับด้วยการจ่ายเงินมาเที่ยวในประเทศไทยผมไม่ได้สนใจสถานทูตเลยนะครับสงกรานต์แน่นไปหมดครับ คุณเปลวก็เลยสรุปอย่างนี้ครับวันนี้ คุณเปลวถามอีกทีหนึ่งว่าสงกรานต์เนี่ยตกลงแล้วคืออะไร ตกลงสงกรานต์เนี่ยก็คือชาติคือพระศาสนาคือสถาบันพระมหากษัตริย์และก็คือคนไทยทุกคนนั่นเองครับ